โรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว ได้จัดกิจกรรมอ่านวันละหน้าเพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้นในรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยส่งเสริมให้นักเรียนอ่านในสิ่งที่ชอบวันละหน้า จากนั้นสรุปใจความสำคัญข้อคิดจากเรื่อง เพื่อบอกกล่าวเล่าเรื่อง ซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สองพันสิบเก้า ทำให้นักเรียนจำเป็นต้องอ่านหนังสืออยู่ที่บ้าน และส่งคลิปการอ่านเพื่อบอกกล่าวเล่าเรื่องให้คุณครูประจำชั้นและเพื่อนๆได้ฟัง ซึ่งทำให้เกิดทักษะการอ่านและสรุปใจความสำคัญจากเรื่องและสามารถบอกข้อคิดของเรื่องที่อ่านได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนดาภัยมณี ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดชุมพรค่ะ วันนี้หนูจะมาแบ่งปันประสบการณ์การอ่าน หนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ชื่อเรื่องว่าพุทธประวัติพระพุทธเจ้า หนังสือเล่มนี้นะคะ ให้ความรู้ฉบับคุณหนู เหมือนนิทานเลยค่ะ เนื้อหาความรู้เนี่ยเข้าใจง่ายนะคะ เล่าประวัติของพระพุทธเจ้าได้ละเอียดมากๆเลยค่ะค่ะ เรามาดูในหนังสือกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ แนะนำตัวละคร เจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะวัยหนุ่ม พระนางยโสธรา พระอานนท์ พระเทวทัต องคุลิมาน พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชตอนอายุ ยี่สิบเก้า พรรษา พระองค์แสวงหาวิธีดับทุกข์และหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด จนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นก็ออกเผยแผ่พระพุทธศาสนา จากการอ่านหนังสือพุทธประวัติเล่มนี้ทำให้หนูได้รู้จักพระพุทธเจ้า และได้นำหลักธรรมคำสอนของท่านมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เชิญเพื่อนๆมาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะ อุปมา ดังพิณสามสายที่ไม่ตึง ไม่หย่อนจนเกินไป ร่วมเดินทาง สายกลาง แสวงหาความสว่างของจิตใจ ตามรอยธรรมนำทางขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า